โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่สายฟรีเล่นได้ครับสมัครครั้งแรกรับไปเลย สามพัน บาทแบบฟรีๆและใครที่เป็นสายลงทุนนะครับก็ยังมีโปรโมชั่นให้ตอนนี้นะครับใครที่เป็นสายลงทุนได้เยอะมากนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ละเอียดเนาะก็ก่อนอื่นแล้วใครที่สนใจก็ลิงก์สมัครตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ครับคนดูกดสมัครแล้วเล่นไปพร้อมๆกันและใครที่ยังไม่กดไลค์ให้ผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับคนดู กดไลค์ให้ผมด้วย กดไลค์ให้ผมยัง กดไลค์หรือยังครับ กดไลค์แล้วไปรับชมวิดีโอกันเลยครับโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะมาทำการถอนเนาะในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ยอดของผมมีหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทผมจะทำการถอนทั้งหมดนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับใส่ยอดของผมเสร็จนะครับแล้วก็ใส่ คิว อาร์ code บัญชีธนาคารเราเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้ทำการกดถอนเงินไปเลยนะครับปึ๊บใส่รหัสของเราใส่รหัสเสร็จกดยืนยันครับท่านผู้ชมโอเคครับตอนนี้คือมันได้หักยอดเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยอดเราเหลือศูนย์แล้วเขาดูไปดูประวัติบันทึกการถอนดิปึ๊บตอนนี้คือกำลังโอนนะครับเวลาโอน สิบสองนาฬิกาหกนาทีเงินจะเข้าตอนไหนมารอลุ้นกันและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมก็ถอนเยอะมากนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสามร้อยแปดสิบแปดบาทคนดูรวมกันครับนี้สี่ร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยผมถอนมาก็เก้าร้อยเกือบพันหนึ่งแล้วคนดูเห็นปะ เว็บไซต์ตัวนี้ก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับคนดูที่ผมเล่นมานะครับเว็บไซต์ตัวนี้เลยหลักๆก็จะเป็นการลงทุนครับคนดูการลงทุนเพื่อทำการรับคอมมิชชั่นในแต่ละวันครับตัวอย่างที่มันพัสดุมาล่าสุดนะครับเหลือเก้าร้อยแปดสิบสองอันเนี่ย ลงทุน สองพัน บาทนะครับรายได้รายวันวันละแปดสิบบาทนะครับรายได้รวม หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับคนดูมีเวลาในการคืนทุนประมาณยี่สิบกว่าวันก็คืนทุนแล้วครับคนดูและเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีราคา หนึ่งพัน ครับราคา หนึ่งพัน ตรงนี้ครับที่ฮอตๆอ่ะตัวนี้คือสามารถซื้อได้แล้วนะครับคนดูราคา หนึ่งพัน รายได้รายวันวันละสี่สิบบาทที่ผมลงทุนอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะนี่เลยนะครับที่ผมลงทุนอยู่ราคา หนึ่งพัน บาทรายได้รายวันผมจะได้วันละสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบตอนนี้คือผมเล่นมาได้เห็นปะรายได้ผมได้มาสองร้อยแล้วเหลืออีกแปดร้อยผมก็คืนทุนแล้ว และไอ้ตัวราคาสองร้อยบาทผมก็เล่นครับได้มาเจ็ดสิบหกบาทเหลืออีกร้อยกว่าบาทผมก็คืนทุนแล้วก็ไอ้นี้คือทุนฟรีที่เขาให้ สามพัน บาทครับทุนฟรีที่เขาให้ สามพัน บาทนะคนดูก็คือใครเข้ามาครั้งแรกปุ๊บนะครับมันจะได้ทุนทอง สามพัน บาทตรงนี้เราไม่สามารถถอนได้แล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่าอุปกรณ์แล้วก็เลื่อนหานะครับมันจะมีดุลทองตรงนี้นะครับราคา สามพัน บาทแล้วก็ซื้อไปรายได้รายวันวันละสามบาทนะครับมีเวลาสามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนรายได้ทั้งหมดจะได้เก้าสิบบาทครับก็นั่นแหละครับคนดูและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแนะนำเพื่อนได้หัวละสามบาทครับวันหนึ่งสามารถแนะนำได้สิบคนครับก็คือวันหนึ่งเราจะได้สามสิบบาทสามวันแล้วก็ได้เก้าสิบบาทสี่วันแล้วก็สามารถถอนได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับคนดูปะที่ผมลงทุนอยู่นะครับใครที่อยากลงทุนในราคาอื่นก็สามารถมาเลือกลงทุนได้แต่ผมแนะนำเลยคือราคา สอง พัน และก็ราคา หนึ่งพัน นะครับที่ผมแนะนำเนาะมันจะได้รายวันวันละ สี่สิบ บาทครับหลังจากนั้นแล้วนะครับยังมีการแชร์ด้วยนะครับใครที่แชร์เพื่อนนะครับคนดูและเพื่อนเราลงทุนนะครับเราจะได้ตรงนี้นะครับยอดตรงนี้ที่ผมรับมาก็คือหกสิบ บาทนะครับคลิปวิดีโอก่อนผมรับมาละนะครับและถ้าเพื่อนผมลงทุนถึงเจ็ดคนเนี่ยผมจะได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเพื่อนลงทุนสิบสองคนผมจะได้มา หนึ่งพัน บาทลงทุนสักเห็นปะคนดูมันเข้าแล้วนะครับปุ๊บผมขอแคปภาพก่อน ขอแคปภาพก่อนนะครับเนี่ยมันบอกเลยนะครับถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับผมถอนใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเงินเข้าแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับไปไปดูว่าเราถอนตอนไหนเนาะเพราะว่าเงินเข้าตอน สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับ เนี่ยผมถอนไปนะครับ สิบสองนาฬิกาหกนาทีใช้เวลาแค่สามนาทีเงินเข้าแล้วอัดคลิปยังไม่เสร็จเงินเข้าแล้วท่านผู้ชมนะครับเงินเข้าเร็วมากนะครับก็ตามนั้นเนาะและใครที่เรามาดูในส่วนตรงนี้ต่อนะครับเพื่อนลงทุนถึงสามสิบห้าคนผมได้ สองพัน บาทผมเพื่อนลงทุนถึงหนึ่งร้อยคนผมได้มาเลย ห้าพัน บาทนะครับก็โอเคอยู่นะครับและกฎกติกาก็มาอ่านได้แถวนี้นะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีรับรองด้วยนะครับมีบริษัทรับรองนะครับมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็มีที่อยู่นะครับที่อยู่ก็คือเนี่ยเลยนะครับอำเภอหมู่บ้าน เกาะกลางนะครับมีเลขที่มีหมู่แปดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีเนี่ยบริษัทออกจะใหญ่โตนะครับตามนี้เลยนะครับพอดูใครที่อยากเติมเพื่อทำการลงทุนก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเติมขั้นต่ำสองร้อยบาทถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทครับเว็บไซต์ตัวนี้กดไปเลยนะครับแล้วก็มาสแกนตรงนี้ใส่จำนวนนะครับหรือว่าเบอร์ผู้ที่ส่งนะครับแล้วก็ใส่เลขบัญชีที่เราโอนนะครับแล้วก็ใส่สลิปประวัติการโอนของเราแล้วก็กดส่งการฝากนะครับทำรายการไม่ถึงห้านาทีเงินเข้าปุ๊บมาเลือกลงทุนได้แค่นี้ครับอาจจะรวดเร็วทันใจแต่ว่าใครที่ไม่ทันก็รีดูนะครับหรือว่าไม่เข้าใจอะไรทักไลน์ผมมานะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เนาะโอเคในส่วนของเว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับมาอัปเดตใหม่ล่าสุดก็โอเคอยู่นะครับพอดูถอนยังรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ